อ่ะสามสองหนึ่งสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับไม่ได้การเกม อาถรรพ์นั่นเองอ่ะเดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมอาถรรพ์กันนะครับผม เดี๋ยวสำหรับเกมแนวนี้จะหนุกและจะมันแค่ไหนเดี๋ยวมาลองเล่นกันครับผมเกมนี้ถือเปิดมานานนะส่วนพื้นที่การดาวน์โหลดอยู่ที่หนึ่งกิกนั่นเองหรือ ไม่น่าจะถึงสองกิกนะ สองกิกนี่เองครับผมก็เป็นเกมที่ค่อนใช้พื้นที่ค่อนข้างน้อยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเกมกัน รอสักครู่ครับผมเขากำลังติดตั้งอ่าเปิดเกมมาเขาก็จะให้เราอ่านบทในการเล่นวิธีการเล่น ประมาณนี้เลยนะแต่ผม ออกไปเลยไม่อ่าน แล้วก็สำหรับวิธีการเล่นนะกดนี่เลยเกมหน้าตาเป็นประมาณนี้นะ กดเล่นไปเลยครับผม อ่าผ่อนเสียงเกมแล้วก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะว่าเกมมันดังอีก เกมแนวนี้จะเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยนะผมเป็นภาคไทยนะ น่าจะเป็น คนไทยสร้างอันนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจ เดี๋ยวเรารอตัวเกมก่อนนะผม อ่า อันนี้ผม ก็ได้ทำการเล่น
There's charcoal in the fireplace.
เล่นไว้ก่อนๆนะ เนาะ
No diary.
อันนี้ก็ใครอยากอ่านก็อ่านไปเลยแต่ผมไม่ อ่านซับ นะ
Some clues around here.
อันนี้วันนี้มารีวิวเกม อ่าส่วนวิธีการเล่นก็เขาจะบอกให้เรามาหยิบอะไรบ้าง มาตรงนี้
This candlestick is...
ให้ปัก ไฟไว้เหรอ
It's firmly attached to the... This
เขาบอกแบบนี้นะ
is pretty important.
แล้วจากนั้นเราต้องทำยังไงต่อ กดเหรอ อ๋อ กดหมุนเพื่อเปิดประตูลับ อือหือพุ่งเข้ามาอย่างหน้าเลย ถึงกับสะดุ้งนะครับผม ก็จะเป็นตู้หนังสือนะ เปิดเกมมาเราจะเข้ามาอยู่ในเนื้อเรื่องเลย เขาจะอธิบายนะ ใครอยากจะอ่านซับก็อ่านไปนะ แต่ผมขอไม่อ่านนะ เดี๋ยวขอกดข้ามไปเลยนะ
I used to detest bedtime reading.
ก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็เขาบอกให้เรามาค้นหาตรงนี้ กดค้นหาไปเลย
Trying to find a diary with missing page in here is like looking for a needle in a haystack.
ดูซิว่าเราจะเจออะไรหรือ เปล่า
The search for one specific diary is no longer important.
อ่า ประมาณนี้ เอง
All of these diaries are significant.
นี่เลย ค้นหาผม เราก็ใช้เป็นนี่เป็น วงคำหาไว้แล้วเราจะได้เล่น เกมในกิ๊กซอนั่นเอง ต่อไป กดวงไปเลยครับผม
I have never seen. It is obvious that the. Hmm. They've raised more questions than they have answered.
ขอไม่อ่าน ซับนะ มันจะเสียเวลาครับ เดี๋ยว เดี๋ยววิดีโอมันจะนานครับผม โอ้โห สามนาทีแล้วรีวิวเกม เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งครับ อ่า เกมเขาก็โหลดเรียบร้อย ส่วนใครจะเล่นเกมนี้นะ ผมแนะนำว่าต้องเป็นคนที่ใช้โทรศัพท์แรงๆหน่อยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะค้างอะไรได้ นี้เราจะได้เล่นเป็นผู้ชายนะครับ เป็นเด็กผู้ชาย เขาบอกให้เราทำอะไรเราก็อ่านไป โอเค ให้เราเดินตามสีขาวไปครับผม จากนั้นเรากดซ่อมไป ระหว่างที่เราซ่อมเราก็ดูหลังด้วยครับ อ๋อ โดนปั่น เมื่อกี้กดอะไรไปไม่รู้ครับ แต่รู้สึกว่าจะเร็วมากเมื่อกี้ดูไม่ทันเลย หัวใจเต้นแรง วิ่งเร็ว กดปิด จากนั้นกดวิ่ง อ๋อ ฆาตกรมาครับผม เราต้องทำการวิ่ง กดปีน ไปไหนต่อ กดซ่อม ปึ๊บ โอ้ย ต้องเอามาอีกรอบครับผม อ๋อ อีกละ ไม่ได้ครับ ต้องเอามาอีกรอบ โอเค เรียบร้อยครับผม จากนั้นยังไงต่อ อันนี้เขาจะสอนวิธีการเล่นนะ สอนใครอยากเล่นเต็มเรื่องก็ไปโหลดมาเล่นกันเอานะ แต่ว่าผมเล่นไม่ค่อยเป็นหรอก รีบวิ่งก่อนนะครับผม เราต้องรีบวิ่ง กดเลย เร็วเข้าเร็วเข้าไอ้หนู เร็วกว่านี้ ไงต่อ เข้าวิ่งวิ่ง อ๋อ เราหนีออกมาได้ก่อน โห น่ากลัวมากเกมนี้ เราต้องคอยดูฆาตกรไว้ด้วยนะครับ แล้วเราต้องทำภารกิจให้เสร็จเพื่อเราจะทำการหนีออกมาได้นั่นเอง ประมาณนี้เนาะ อ่ะ ส่วนเกมนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะ ถ้าใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวรอบหน้าเรามาเจอกับเกมอะไรก็อย่าลืมรับชมกันนะครับ ขอบคุณที่รับชม ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย